สวัสดีค่ะทุกคน Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาใน Pick A Deck อีกแล้วนะคะ มาให้เล่นกันแบบแบบว่าด่วนจีเลยนะคะ ก็จากสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคนคุยเก่าอยากจะกลับมาไหมนะคะ อยากกลับมาแบบว่าจะกลับมาไหมเนาะวันนี้มาเป็นแฟนเก่าจะกลับมาไหมแทนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะสำหรับคราวที่แล้วมันเป็นแบบเลิกคุยกับคนคุยอะไรอย่างงี้เนาะนี่เป็นแบบแนวแบบแฟนเก่านะคะ ก็โอเค ก็มีให้เลือกสาม deck นะคะ deck อืมก็มีชอปเปอร์คือ deck ที่หนึ่งนะคะชอปเปอร์คือ deck นี้นะ deck ที่สองลูฟี่นะคะ แล้วก็มีขาว deck ที่สามนะคะ ก็โอเค ซีให้เวลาเลือกนะคะ ให้ทุกคนกดหยุด stop แล้วก็เลือกกองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเลือกกองกันเนี่ยซีอยากจะชี้แจงก่อนนะคะ ว่าการดู Pick a Deck Pick a Card นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะตรงสำหรับบางคนหรือว่าอาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนนะคะ แล้วก็ สามารถสับฝ่ายกันได้นะคะ สมมติว่าถามถึงเราเราเป็นคนถามถึงเขาใช่ไหมมันอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนถึงเขาแทนถามถึงเราอะไรเงี้ยมันจะแบบสับฝั่งกันอะทุกคนเข้าใจ feel แบบซีซีจะสื่อถึงปะนั่นแหละทำนองนั้นนะคะ อืม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีนะคะซีสัญญาเลยว่าจะแบบพยายามพัฒนาคลิปพัฒนาพัฒนาพัทยาทุกคนไม่ใช่พัฒนาแบบตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตาม support ซีต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวโปรมิถุนายนยังมีอยู่นะคะ ก็โปรเนื้อคู่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ห้าข้อคิดเองได้นะคะ หรือว่าจะให้ซีคิดให้ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ คำถามละยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ถามเรื่องเนื้อคู่ไม่ได้นะคะ ทุกคนถามเรื่องความรู้สึกหรือการเงินการงานได้ ดูเรื่องการตายหรือว่าการแบบไสยศาสตร์หรือแบบต่างๆ ที่แบบมันผิดกฎผิดศีลธรรมอะซีดูไม่ได้นะคะ ทุกคนเข้าใจซีตรงนี้ด้วยนะ ก็โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนกดหยุด stop แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจมากที่สุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ โอเค สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่งนะคะ deck นี้นะคะ deck ชอปเปอร์นะคะ ก็เป็น deck นี้เลยนะคะ ทุกคน deck นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวซีขออนุญาตวางไว้น้องไว้ตรงนู้นเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณณปัจจุบันนี้ก่อนก่อนนะคะ อุ้ยขนอันนี้ติดอ่ะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนเลยนะคะ ทำไมซีเปิดไฟตั้งหกดวงทำไมมันไม่สว่างเลยวะ แล้วคือนั่งตรงหน้าต่างด้วยนะ เผื่อทุกคนไม่เห็น นี่จ้า หน้าต่างแบบเต็มแม็กเลยนะคะทุกคน เพียงแต่ว่าแสงมันไม่เข้ามาข้างในมันไม่รู้เป็นเพราะกระจกหรืออะไรอะ่ะ มันทำให้แบบ อะไรของมันวะ เซ็งจัดนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันนะคะ ความรู้สึกของคุณณปัจจุบันนี้ประมาณไหน หรือว่าจิตใจใต้สำนึกคุณน่ะรู้สึกยังไง บางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันเลย โอเค หกใบนะคะ ของคุณนะคะที่ได้ใบแรกนะคะคือ <coughs> ห้าไม้ ห้าไม้นะคะ แล้วก็ แปดถ้วย โอ้ my god สี่ ถ้วยนะคะ โอ้ย แล้วก็ แปด เหรียญนะคะ สี่ครั้งทำไมเนี่ย <laughs> ค้างทำแปะอะไรนะคะ อึบ เออ แล้วก็ หกดาบ เจ็ดดาบ โอเค ความรู้สึกของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ ซีรู้สึกว่าคุณอะรู้สึกว่าการที่คุณคบกับคนคนนี้อะเหมือนกับว่าเราต้องไฟกันบ่อยอะไฟไฟอะไรนะคะ ไฟไฟอะไม่ใช่ทุกคนไฟกันบ่อยอะทุกคนแบบว่าต้องถกเถียงต้องต่อสู้กันทางอารมณ์ทางสายตาหรือในแชทหรืออะไรก็ตามนะคะ ซีมองว่าเป็นการที่แบบทะเลาะกันบ่อย ผิดใจกันบ่อย หรือความเห็นไม่ลงรอยกันบ่อยนะคะทำให้คุณสองคนอะต้องเลิกกัน หรืออาจจะเป็นเขาที่ทนคุณไม่ไหว เลยต้อง ออกไปจากคุณนะคะ ออกไปจากชีวิตคุณอะไรทำนองนั้นนะ เอ๊ะทำไมอยู่ดีกล้องสั่นนะ โอ้ my god เธอสั่นสิ นั่นแหละค่ะทุกคน มันเป็นทำนองนั้นนะคะ อุ๊ย อะไรของกล้องวะ นั่นแหละคุณ นั่นแหละ เหมือนกับว่าอยู่ไปแล้วแบบ มีแต่ทะเลาะกันแต่แบบต่อสู้กันอะไรเงี้ย สู้เดินถอยออกไปดีกว่า สู้ แต่ว่าใจจริงแล้วตัวเราอะ พอไม่มีเขาเรารู้สึกเราเหงา เรายังรอเขาอยู่นะคะ เรายังรอการกลับมาของเขาอยู่ เพราะเขาเป็นคนที่แบบทำให้ชีวิตของคุณนะมีความสุข ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะมีสีสัน นะคะ นั่นแหละ คุณรักเขามากแหละนะคะ คุณรักเขามาก คุณยังรอคอยเขาอยู่นะคะ คุณยังรอเขาอยู่ แต่เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงคุณณปัจจุบันนี้นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันณปัจจุบันนี้เขายังรักยังชอบหรือว่ารู้สึกยังไงคุณไหมคะ อุ๊ย อุ๊ย แต่คือ โอเค ไพ่ของเขานะคะ ใบแรกคือ Chariot นะคะ The Chariot นะ ขึ้นไปหน่อย แล้วก็ King of Swords สามเหรียญ King of Cup นะคะ แล้วก็ Death and สิบถ้วย จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังชอบยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ต้องมาทะเลาะหรือว่าที่ต้องแบบผิดใจกันบ่อยๆอ่ะเขาอยู่ไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดเขาลำบากใจนะคะ แต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปถึงขั้นแต่งงาน มีลูกมีเต้ากันเลยแหละ เพียงแต่ว่าเขาแค่รับไม่ไหวกับณจุดๆเนี้ยมันแบบมันทนไม่ไหวแล้วมันก็เลยแบบเออเลิกดีกว่าพอดีกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ อืมเขาก็แบบมีการเอาเรื่องของคุณไปพูดคุยกับคนอื่นด้วยนะว่าแบบจะเอายังไงดี อยากกลับไปก็อยากกลับไป แต่ถ้ากลับไปมันก็มีแต่เรื่องแย่ๆมันก็มีแต่ทำให้เสียใจ มีแต่ทำให้บั่นทอนกันเปล่าๆอ่ะเขาคิดอย่างนั้นนะคะ อืมโอ้ยจริงๆเขาชอบคุณนะเขารักคุณอยู่นะคะ ทุกคนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ โอเค แล้วเขาจะกลับมาหาคุณกองที่หนึ่งไหมคะ แล้วสรุปเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหมคะ อุ๊ย เขาจะกลับมาไหมคะ โอเค ใบแรกเก้าไม้ เก้าไม้ แล้วก็ เออ ซีถึงว่าซีรู้สึกแปลกๆ นี่ไม่มีแบบพวก Knight of Swords หรอวะ มีนี่ อ๋อ มี มี มีเพียงแต่ว่า เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็น Princess น่าจะเป็นเจ้าหญิงนะ เพียง แล้วก็แบบ เขาจะทำเป็นผู้หญิงแต่เขียนว่า Prince อะ เหมือนกับแบบเป็นเจ้าชายถือถ้วยอะ อืม เขาเขียนว่าเจ้าชายถือถ้วยก็ถือถ้วยแล้วกัน นั่นแหละ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ Devil White Princess of Pentacles นะคะ เจ้าหญิง เจ้าหญิงถือเหรียญ แล้วก็ Hermit อ่า ถามว่าเขาจะกลับมาไหม ซีมองว่าเขาจะกลับมานะคะ มีโอกาส อ่า มีโอกาสนะ แต่ว่าโอกาสสูงไหมหรอ ก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ป้าที่จะกลับมา เออ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะ เขาแบบ ตอนนี้เขาต้องเงียบก่อน เขามีเรื่องที่เขาแบบยังอึดอัดอยู่อะ เขาขอแบบเคลียร์จิตใจ เคลียร์หัวใจตัวเองก่อนนะ ให้เข้าที่เข้าทางก่อน เขาถึงจะกลับมานะคะ แต่ว่าเขารักคุณมาก มากๆเลยแหละ เขารักแบบเขาหลง เขาหลงคุณแบบสุดๆเลยนะ เขาลุ่มหลงคุณเลยแหละ นั่นแหละนะ เขากลับมาแน่ๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาขอแบบไปเคลียร์ใจตัวเองให้แบบสบายๆ เคลียร์ใจตัวเองให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ healing ตัวเองก่อนอะทุกคนนะ กลับมาแน่ๆค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยว เรามาขอไพ่คำแนะนำกันดีกว่า คำแนะนำนะ หกดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ สี่ถ้วย สิบ ดาบ โอเค อ่า จากไพ่ที่ขึ้นมานะ คำแนะนำของซีที่ซีสามารถบอกได้เลยที่ไพ่ผ่านสื่อ ผ่านซีมาบอกอะซีรู้สึกว่าการที่คุณจะกลับได้กลับไปคบกับเขานั้นอะคุณต้องลดทิฐิ คุณต้องลดอีโก้ คุณต้องพยายามปรับ คือมดสมมติว่าเขาเป็นคนใจเย็นแหละ แต่คุณเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ย คุณก็ต้องพยายามใจเย็นลงอีกนิดนึง แค่นิดเดียวก็เหมือนทำให้โลกเปลี่ยนแล้วนะทุกคน นั่นแหละ และคุณก็แค่รอ รอคอยการกลับมาของเขาก็เท่านั้นเอง เขากลับมาหาคุณแน่ๆค่ะ เขาอะกำลังคิดมากวิตกกังวลสุดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเขาจะมีคนอื่น เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับคุณกองหนึ่งก็จบแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับซีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้ตลอดเลยนะ ก่อนที่จะหมดโปรเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนหน้าอัพราคาแพงกว่าเดิมแล้วเด้อ โอเค วันนี้ไป สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่สองนะคะ กองลูฟี่นะ deck นี้นะคะ ทุกคนกองลูฟี่เลย ก็เดี๋ยวขอวางลูจังไว้ตรงนั้นก่อนเนาะ แล้วก็เราใช้ไพ่ deck นี้นะคะ เอานี้มาในหัวข้อ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อแฟนเก่าจะกลับมาไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้าง บางทีคุณอาจจะไม่รู้ใจตัวเอง อาจจะไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังรู้สึกยังไงกันแน่ กำลังสับสนอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวซีมาไขข้อข้องใจกันนะคะ โอ๊ย มาไขข้อข้องใจกันนะ โอ้ซีเผลอเปิดทุกคน <laughs> หกใบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ไปได้นะคะ Ace of Cup Ten of Cup ไว้ตายแล้ว นะ ต้องเลื่อนขึ้นอีกนิดนึงใช่ปะ แล้วก็ The Emperor ว้าตาย แล้วก็ Page of Cup The Empress อุ๊ย Empress อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับ Emperor ด้วยอะแก Oh my god แล้วก็ Two of Wands เอ้ย Two Ten of Wands อืม คุณอะชอบเขามาก รักเขามากเลยนะ รู้สึกดีๆกับเขาแบบเต็มแบบเต็มร้อยให้ร้อยเลยนะ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยหรือเปล่า คุณอะอาจจะตกหลุมรักแฟนของคุณอะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แล้วก็ คนกองนี้ เอ่อ คบกับคนต่างชาติหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าแล้วก็มีสตังค์นะคะ <laughs> นะ สมมุติว่าถ้าไม่ใช่ต่างชาตินะ อีกกรณีหนึ่งนั่นแหละ และคุณอะรู้สึกว่า คุณรู้สึกดีๆกับเขารู้สึกว่าคุณน่ะอยากจะแต่งงานอยากจะแบบสานสัมพันธ์กับเขาไปนานๆอยากจะอยู่กับเขาไปนานๆนั่นแหละ แต่ว่าคุณกลับต้องเลิกกันซีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเลิกกันเพราะอะไรแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะยังรักคุณไหมยังรู้สึกดีๆคุณหรือเปล่าคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่เด็กที่สองนะคะกองลูฟี่ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยซีเนี่ยมันเป็นเข็มกลัดใช่ป่ะซีซื้อมาอันละสามสิบนะเนี่ยอันเนี่ยเล็กนิดเดียวซีอันมาซื้อมาสามสิบ <laughs> ซื้อมาสามสิบเพื่อจะเอามาใส่ไว้อย่างนี้โดยเฉพาะเลยนะทุกคน รู้เปล่าเวลาซีแบบดูดวงมานะครึ่งนึงอ่ะครึ่งนึงซีให้พี่สาวแล้วก็ครึ่งของซีที่ซีได้จากการดูดวงอ่ะซีเอาให้แม่แบ่งให้แม่นะคะแล้วก็ซื้อแล้วก็ทำบุญแล้วก็ซื้อของให้หมาให้แมวอะไรอย่างงี้ด้วย หมาจรจัดหมาวัดอะไรเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นมาดูดวงซีเยอะๆนะคะจะได้เกาะบุญไปด้วยกันนะคะโอ้ล้อเล่นหยอกนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ Nine of Cups Chariot High Priestess Ace of Wands Nine of Swords แล้วก็ Four of Cups ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขากำลังเบื่อเบื่ออยู่ แต่ซีไม่รู้นะเขาเบื่ออะไรเขาเบื่อคุณเหรอหรือว่าเบื่ออะไรแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเขากำลังเบื่อกำลังเซ็งกระตายอยู่นะคะรู้สึกเซ็งจัดมากเซ็งจัดประหลัดบอกอะไรทำนองนั้นนะแล้วถามว่าเขายังรู้สึกดีๆกับคุณไหมซีมองว่าจริงๆแล้วใต้สำนึกของเขาอ่ะเขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เขายังชอบคุณอยู่แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนอีโก้สูงมากแล้วก็เป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบ ไม่เคยยอมรับความจริงอ่ะเข้าใจปะนั่นแหละและเป็นคนที่แบบชอบเก็บไว้อ่ะเขาชอบแบบเก็บไว้ในใจลึกๆเขาไม่ชอบพูดเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยพูดเลยนะสำหรับคนที่เลือกเด็กที่สองนะคะนั่นแหละ อืมแต่จริงๆแล้วจิตใจใต้สำนึกเขาที่เขาเลิกคุณอ่ะเขาก็คิดมากเขาก็วิตกกังวลมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เขาจะไปทำอะไรดีเขาไม่รู้เขาจะไปลงที่ใครและไม่ใช่ลงดิเขาไม่รู้เขาจะไประบายที่ใครอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยอาจจะเบื่อนะน่าจะเป็นทำนองนั้น อืม แต่จริงๆแล้วอ่ะเขายังรู้สึกดีๆยังชอบคุณอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าอีโก้เขามันสูงปี๊ดเฉยๆนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วเขาจะกลับมาไหมคะแล้วจะได้กลับไปคบกันไหม คุณสองคนจะได้กลับไปคบกันไหมคะสำหรับคนที่เลือกเด็กที่สองนะ จะได้กลับไปคบกันไหมเอ่ย อุ๊ย จะได้กลับไปคบกันไหม โอ้ยแม่ อุ้ยแม่วะอุทานน่าเกลียดมากอุทานไม่ได้น่าเกลียดหรอกอุทานแบบอยู่ดีอุทานอะ ไพ่ปิวก็อุทานนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก Nine of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles นะแล้วก็ Queen of Wands Two of Wands Eight of Cups Five of Cups Page of Wands อืม จากไพ่ที่ขึ้นมาถามว่าเขาจะกลับมา ไหมซีมองว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะคะเพราะว่า เขารู้สึกว่าเขากลับมาก็มีแต่ทะเลาะกันมีแต่ไม่เข้าใจกันแบบว่าเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยเขาเลยไม่กลับมานะคะเขาเป็นคนใจแข็งไงเป็นคนเด็ดเดี่ยวเวอร์นะคะแล้วก็แบบ เออนั่นแหละเขาไม่กลับมาหาคุณนะคะ เออแล้วถ้าเขาไม่กลับมาหาคุณเนี่ยคุณ move on อะถ้าคุณ move on อะมีจะมีคนใหม่เข้ามาปะ อุ๊ยจะออกก็ออกจ้าแม่ Nine of Cup Nine of Cup นะคะแล้วก็ Emperor อุ๊ยตายแล้ว Two of Swords Page of Wands Five of Cup Nine of Cup ถามว่าถ้าคุณ move on อ่ะจะมีคนเข้ามาไหมมันมีมีแต่ไม่เยอะนะเพียงแต่ว่า คุณน่ะต้องลืมกฎเหล็กคือคุณต้องลืมคนเก่าให้ได้ก่อนคุณต้องลืมแฟนเก่าคุณให้ได้ก่อนคนคนนี้เขาถึงจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะถ้าคุณลืมไม่ได้อ่ะ เขาก็ไม่เข้ามานะคะเขาก็แบบไม่เข้ามานะคุณต้องลืมเขาให้ได้แล้วถ้าคุณลืมเขาได้คนที่เข้ามาก็มีโอกาสเป็นเกย์เป็นคนต่างชาติอีกแล้วนะคะเป็นคนต่างชาติเป็นคนอายุเยอะคุณแล้วก็เป็นคนรวยนะคะนั่นแหละ อืมมีนะแต่ว่าต้องกฎเหล็กคือเราต้อง ลืมคนเก่าให้ได้ก่อนนะคะก็โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับ deck ที่สองนะก็ deck ลูฟี่นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับซีด้วยนะคะโอเควันนี้สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่สองเอ้ย deck ที่สามนะคะก็ deck หมีขาว ตัวนี้เลยน่ารักตะมุตะมิมากนะคะน้องตะมุตะมิมากนะ deck นี้นะคะก็ขอวางน้องไว้ตรงนู้นนะคะแล้วก็ไพ่ที่คุณเลือกคือ Everyday Wish นะคะ โอเค ในหัวข้อแฟนเก่าจะกลับมาไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันก่อนนะ อ่ะเนี่ยถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวรีบทักมานะทุกคนก่อนที่จะหมดโปรเดือนมิถุนายนนะปลดโปรเดือนเกิดซีอ่ะและราคามันจะอัพขึ้นมันจะแพงขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเพื่อความปังและความคุ้มต้องทักมานะปัจจุบันนี้นะคะก่อนสามสิบมิถุนายนนะคะได้ถึงสามสิบมิถุนายนเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะคือเที่ยงคืนเนาะ ก่อนหมดวันที่สามสิบอ่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไง คุณบางทีคุณอาจจะแบบไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้ใจตัวเองอะว่าแบบ ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ใจตัวเองอะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ Nine of Cups อืม โอ้ยทำไมแสงอย่างนี้วะ Nine of Cups นะคะ Justice King of Cups Ace of Pentacles Page of Swords Saint คุณรู้สึกว่าคุณเลิกกับเขาไปอ่ะจริงๆแล้วคุณอยู่ได้คุณไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคุณก็ยังคิดถึงคุณก็ยังแบบอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะเพราะคุณก็รักเขาคุณก็ชอบเขาคุณก็รู้สึกรู้สึกดีๆกับเขาแหละ นั่นแหละคุณอยู่ได้ถ้าไม่มีเขาไม่ตายไม่มีไม่ตายแต่ว่าคุณก็อยากมีเขาอยู่มีเขาอยู่มันก็ดีอะไรเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะว่าเขารู้สึกยังไง โอเค Ace of Cups Ace of Cups นะคะแล้วก็ Queen of Wands Hierophant Wheel of Fortune Two of Swords แล้วก็ Queen of Pentacles นะ อ่า ซีรู้สึกว่าโคเนี่ยถามว่าเขายังรู้สึกกับคุณไหม มันมีอะแต่มันเหลือนิดเดียวแล้วอะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาถึงแบบ เป็นอย่างเงี้ย ถามว่าเขายังรักคุณไหมก็รักแต่ว่ามันไม่ได้มากมายขนาดนั้นแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นโชคชะตาของเขาแหละแต่โชคชะตาเหมือนดันเล่นตลกอ่ะเขารู้สึกว่าเหมือนกับเป็นโชคชะตาที่เขาเล่นตลกอ่ะ คุณเป็นคนดีนะในสายตาของเขาอ่ะคุณเป็นคนดีเป็นคนที่แบบน่ารักเลยแหละแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไปต่อกับคุณไม่ได้นะคะ มันทำไมอ่ะทำไมเขาถึงแบบ รู้สึกคุณแบบเนี้ยเขามีอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรไหนบอกสิ Page of Wands Three of Pentacles Page of Cup Eight of Cup Queen of Wands อุ้ย Wheel of Fortune ทำไมไพ่มันคล้ายๆเดิมวะ อ่า ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะซีรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังคุยคุยกับอีกคนหนึ่งอยู่ เขากำลังดีลกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งหรือผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ นั่นแหละ อ๋อ มันเป็นความผิดของเขาเองแหละที่เขาแบบไปมีคนอื่นเขาไปคุยกับคนอื่นอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือก deck ที่สามนะ นั่นแหละในเมื่อเขาแบบเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วอ่ะ คุณก็ไม่ต้องไปรั้งหรอก ในเมื่อเขาแบบเป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ ถึงขั้นแบบเลิกกับคุณเพื่อไปคุยกับอีกคนนึงคนใหม่นี่ก็ไม่ไหวเด้อแม่ เออ แล้วสรุปเรามาในหัวข้อเขาจะกลับมาไหมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ โอ้ย Ten of Cup จ้ะแม่ <laughs> Ten of Cup จ้ะแม่ Ten of Cup The Ha- The Hermit นะ Ten of Cup The Hermit The เออ The Wand ว่ะ Ten of Wands Ace of Cup Magician Seven of Cup ค่ะ เขาจะกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้ง แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกเฉยๆ รู้สึกว่าแบบคนคนนี้แบบไม่ได้สำคัญกับชีวิตคุณเลยขนาดนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าตอนนั้นคุณกำลังจะเริ่มใหม่กับอีกคนนึง แต่เขาเดินกลับเข้ามาถามว่าคุณเลือกเขาไหม คุณไม่ได้เลือกเขา คุณเลือกคนใหม่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณอ่ะ ไม่อยากเอาเขาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่อยากให้เขาเป็น number one ในใจของคุณอีกแล้ว ถ้าเขาอยากเข้ามาเป็น number two พอ ไปแค่คนที่สองพอ เป็นเบอร์สองพอ คนคนนี้เป็นเบอร์ที่หนึ่งไม่ได้หรอกค่ะทุกคนสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่สามนะ คนคนนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ได้เด็ดขาดนะ ที่จะให้เป็นอันดับหนึ่งของคุณอ่ะไม่ได้นะคะ ก็คนนี้เข้ามาเขาก็มาแค่ มาเพราะเหงาอาจจะมาเพราะทะเลาะกับอีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อความจริงใจเลยเขาไม่มีความจริงใจเลยที่เข้ามานะคะ ก็นะคนนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่สามนะอุ้ยผ้าถลก deck ที่สามนะคะ deck หมีน้อยเอ้ยหมีน้อยอะหมีขาวนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับซีด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้ตลอดเลยนะ ก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ